โอ้โห ทางโคตรโหดดูในแผนที่มี แม่งยังกันในเกมไม่หาเอ้ย เนี่ย
ติดแอร์ไหมล่ะ
เจเดี๋ยว
อ๋อกระจกเปิดด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยวีออสแม่งเกียร์สองขึ้นได้ไงวะ อะไรไม่มีแรงละมึง
โอ้แต่มันเอาเรื่องวะ
ก็เขาบอกแล้วว่ามันชัน
โหดไหมใน GPS อ่ะ
โหด แล้ว <laughs> ก็ดูภาพถ่ายมันจะเลี้ยวไปเลี้ยวมาบอกมันไต่ระดับ
ก็ดูอ่ะมึงดูทางอ่ะ
แต่ก็บอกว่าโหด
วายโหด
ก็ดูทางดิ
บิ๊กไบค์โหดนะเว้ยฮอปทางเนี่ย
ไม่เท่าไหร่วะ
เท่าไหร่หาอะไรเว้ยโค้งมันโค้งตัด
เนี่ยที่เขาบอกว่ามันโหทางอ่ะ อ้าวเฮียรถเก๋งแม่งนอกเลย ขึ้นได้ไหม
รอก่อน
เฮ้ยเสียจังหวะ
เฮ้ยเฮียเย็นเว้ยสะใจ
อย่างนี้พวกทัวร์มันขึ้นไหวไหมครับพวกรถทัวร์
ไม่ไหวหรอก
ไม่ไหวหรอก
เขาไม่ให้ขึ้นหรอกมันติดการจราจร
ใช่
ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได
ออกตัวล้อฟรี
้
โค้งครับ มีอาชีพใหม่รถคลัตช์เบรกเสียเมื่อกี้ รับ service รถ เปล่า ไม่ไหวเลย
เสียจังหวะ
โหดมากอะทาง
โหดมากโหดมาก
ไม่ค่อยเป็นหรอก
คนเลียคลัตช์ไม่ไหวเยอะคนขับคลัตช์
ขับรถกระบะแท้ๆแต่ว่าแม่งขับกันแบบ
ขับง่าย
มึงเหมือนกลัวอะไรกัน
ขับคลัตช์อะขับคลัตช์กระบะ
รถเก๋งยังไม่ว่าอะไรเลย ใช่แรงเยอะจะตาย
ขับง่ายรถกระบะแม่งเลียคลัตช์ง่ายรถ แต่เขาไปขับยากเลย
กูยังไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยมีอะไรให้กินบ้างวะ
โค อยเข้าไปก่อน
ไม่ต้องคิดหรอก ไหลมาจะสวย
หืมอะไรมันนาน นี่พ่อหมูกระทะนี่อาหาร นี่ไงไอ้เวิร์กเนี่ยไงที่ว่ามันมีกระหล่ำไม่เห็นใช่ไหม มันก็ขี่ตามรอบนี่แหละ นี่ไงไล่กระหล่ำปีนี่เดี๋ยวแวะแม่งเลย กระหล่ำปีหวานเลย กลางเต็นท์ เย็นเย็นโคตรเย็น
ขับต่อไปอีก2 กิโลเมตร
สุดยอดว่ะ
ไอ้ทอมไม่แกล้งกูตั้งแต่เช้าแล้วตื่นมา
โม เอาไปฝากแม่ด้วย ขนาดเต็ม
<laughs>